สวัสดีครับพบกับรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับเรียกว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พิเศษนะครับต้องบอกเลยว่ามาเจาะลึกนะเกี่ยวกับตัวธุรกิจของ Success More นะครับจากคุณนพกิจเองถือว่าเป็น
อืม
ซี อี โอ ของ Success More ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามนะเรียกว่าผลงานปี หกสี่เนี่ยทำกำไรมากกว่า สองร้อย ล้านบาทนะกำไรสุทธินะครับครึ่งปีแรกก็ถือว่ามาได้กับครึ่งทางแล้ว
อืม ครับ
นะก็เป็นที่น่าสนใจจับตาด้วยว่าเก้าเดือนแรกอ่าเป็นอย่างไรบ้างเก้าเดือนแรกเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ครับเก้าเดือนแรกก็ถือว่าโมเมนตัมของการเติบโตเนี่ยเป็นไปตามที่คาดหวังครับโดย
อืม
ก็เติบโตทั้งในเรื่องฐานสมาชิกแล้วก็ยอดธุรกิจ
ครับผม เรียกว่าเป็นไปตามรูปแบบที่เราวางเราวางเอาไว้
ใช่ใช่ คือทิศทางมาครับทิศทางการเติบโตนี้มาตามที่วางไว้เลย
ครับผม
ครับ
ปี หกสี่ ต้องบอกเลยว่าเราโดดเด่นมากนะในเรื่องของ earning เองแล้วก็เรามีการปรับนะ solution เรียกว่ามาเน้นออนไลน์มากขึ้น
ครับ
นะแล้วปีนี้ก็ยังลุกออนไลน์แบบต่อเนื่อง เราได้ทีมไหนมาทำการตลาดออนไลน์ให้ครับตรงจุดนี้ฮะ
อ๋อตอนนี้ก็ มีทีมจากภายในที่เราพัฒนาให้เขาเข้าใจในการทำตลาดออนไลน์
ครับผม
ทำให้เพิ่มโอกาสในการทะลุทะลวงไปหาสมาชิกลูกค้าข้างนอก รวมถึงสามารถเสนอโปรโมชั่นที่เหมาะสมอยู่ในตลาดออนไลน์เนี่ยทำให้เราได้รับการตอบรับจากช่องทางนี้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
ครับ
ตอนนี้สัดส่วนเป็นยังไงฮะระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์จุดนี้ฮะ
ตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงยอดจากช่องออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ในส่วนของออฟไลน์ก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
ครับผม
นะครับ
อนาคตเนี่ยเอาง่ายปีนี้ออนไลน์จะเพิ่มขึ้นจากสามสิบเนี่ย
อ๋อ
เป็นเท่าไหร่
ปีนี้ตั้งเป้าในส่วนออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ
โอ้โห
ออฟไลน์จะเป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็มีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์หลายๆรายการที่มันมันเข้ากับช่องทาง
อืม ครับ
ถูกโฉลกกับคนสายพันธุ์ที่จะซื้อในช่องทางออนไลน์พอดีเลย
โอ้
ครับผม
นะครับ
พูดถึงผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยสัดส่วนรายได้ของเราเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ
ครับ
Success More ขายอะไรอะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คนต้องซื้อ
เออ
Success More ครับ
ครับ เรามีจำหน่ายสินค้าอยู่ หก กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเป็น อาหารเสริมของใช้ส่วนตัวใช้ในบ้าน เครื่องสำอาง แล้วก็เรื่องของนวัตกรรม รวมถึงสินค้าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ตอนนี้ถ้าพูดถึงแชมเปี้ยนกลุ่มหลักที่สุดเนี่ยก็เป็นอาหารเสริมสุขภาพ contribute อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
กลุ่มที่สองคือเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
contribute อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองกลุ่มนี้รวมๆกันก็เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กระจายไปอีก สี่ กลุ่มนะครับนี่คือ
อืม
performance ที่มาจากสินค้าของเรา
ครับผม
ครับ
โอ้แอบได้ยินมาว่า กลุ่มเกษตรเนี่ยกำลังมาแรงเลย
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับ
อ่าช่วยเล่า
ความต้องการ
อ่า
ขยาย
เป็นยังไง
โอเค
ความหน่อยครับตรงจุดนี้ฮะ
ครับ พูดถึงสินค้าเกษตรของเราเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรของเราสามารถใช้กับพืชสวนไร่นาได้มากกว่าเดิม สิบ เท่าตัว
โอ้โห
อ่านี่คือเสน่ห์และทำให้ตัว เพิ่มผลผลิตที่เราชื่อว่า growing more เนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
การตอบรับของเกษตรกรเป็นยังไงบ้างครับเราคิดว่าจะขยาย แผ่ครอบคลุมกี่ประเทศกี่จังหวัดทั่วประเทศ
อ๋อ ตอนนี้ที่ที่ขายดีมากๆนะเป็นเป็นเจ้าตลาดของ Success More อยู่ ก็เป็นพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ กำลังจะลุกขยายไปพื้นที่ที่ภาคอีสานด้วย
โอ้ตลาดใหญ่มากเลยนะถ้าไปอีสานได้เนี่ย
เพราะเป็นเอ่อเป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรเยอะ มันจึงเป็นที่มาที่เราจะตั้งเรียกว่าศูนย์บริการ เรียกว่าสาขาที่โคราช เพื่อให้โคราชเนี่ยเป็นศูนย์ในการกระจายความเข้มแข็งออกไปที่ขอนแก่นไปที่อุดร
เรียกเป็นฮับนะพูดง่ายๆฮับภาคอีสาน
อ่าใช่ใช่ไปไปบุกทะลุทะลวงตลาดที่นั่นครับ
แสดงว่าโคราชนี่กำลังจะเปิดแล้วก็คือเป็นสาขาที่ยี่สิบสามไหมครับพี่
อ่าเป็นสาขาที่ยี่สิบสี่ละ
ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่
<laughs> ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
ถือว่าเป็นหัวเมืองหลัก
เออ ถูกต้องเพื่อทำให้กองกำลังคือมันที่มาที่ไปมันมาจาก คนที่แข็งแรงอ่ะเราอยู่ที่โคราชอยู่แล้ว แล้วก็เปิดสาขาไปเพื่อให้เขา สร้างความน่าเชื่อถือในการขยายตลาดได้ง่ายขึ้น พอแข็งแรงก็รุกไปที่ขอนแก่น เพราะจากโคราชไปขอนแก่นมันเป็นรัศมีที่บุกขยายไปได้
อ่าครับผม
หลังจากทำตลาดขอนแก่นแข็งแรงก็ลุกขยายไปที่อุดร ก็อยู่ในรัศมีที่ขยายไปได้เช่นเดียวกันอันนี้คือหมากเดินที่วางไว้
ครับผม โอ
นะครับ
้
คราวนี้ผมอยากรู้แหละว่าโอเควันนี้เรามีสินค้ามากมายเลยแต่คราวนี้คำถามคือว่าใครเนี่ยจะเป็นคนซื้อ
ครับ อ่า
เรามีวิธีการทำการตลาดยังไงบ้างเพื่อให้คนเขามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Success More ครับ
นะต้องอย่าลืมว่าการแข่งขันในตลาดนี้มันมีสูงนะเอาอยู่เนี่ย
อ่าโอเค ครับ
ครับ
อย่างสินค้าเราหกกลุ่มเนี่ยเวลาเราออกสินค้าเราก็จะคำนึงถึง value ของตัวแบรนด์และตัวสินค้า ว่าออกมาแล้วจะไปช่วยแก้ปัญหาให้กับกลุ่มไหนบ้าง และเป็นประโยชน์กับกลุ่มไหนบ้างนั้น segment กลุ่มตลาดมันก็จะชัดเจน อย่างเช่นอาหารเสริมสุขภาพเนี่ย segment คือกลุ่มคนที่อายุ สามสิบ บวกขึ้นไปนะส่วน segment พวกครีมบำรุงต่างๆ ก็จับตั้งแต่ ยี่สิบห้า บวกบวกขึ้นไปละนะครับนี่เมื่อเรา พัฒนาจาก value ของสินค้าไปประกบกับ segment การตลาดกลุ่มคน จากนั้น ก็เลือกช่องทางในการสื่อสาร ช่องทางในการให้บริการที่เข้าถึงตัวเขาได้ กลุ่มคนที่เขาชอบเรื่องออนไลน์เสพเสพข่าวสารจากออนไลน์ แล้วก็มีเรื่องคอนเทนต์ต่างๆ เรื่อง พี อาร์ ต่างๆ ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียมีช่องทางการซื้อที่คลิกแล้วก็สามารถใช้บริการจ่ายเงินและใช้บริการจากองค์กรได้ แต่สำหรับกลุ่มคนที่ชอบพบปะผู้คนต้องเห็นหน้าก่อนแล้วสบายใจ
อ่าอ่า
ครับผม
เราก็มีผู้นำที่เขาขยายตลาดให้บริการดูแลทีมอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วไทยเลย แล้วตอนนี้เราก็มีสมาชิกอยู่ แสนสามหมื่นกว่าคนละทั่วไทยนะครับ
โอ้
ปกติสมาชิกนี่เพิ่มขึ้นปีละกี่คนเนี่ยฮะ
ปกติก็โดยหลักแล้วเพิ่มขึ้นปีหนึ่งประมาณสัก สามหมื่นถึงห้าหมื่นคน ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่เราก็คัดกรองในเชิงทั้งปริมาณและคุณภาพที่ลงตัว
ครับผม
เพราะเวลามานี่เราไม่ได้เอาแต่ปริมาณมานะ
อืม
จะต้องมีคุณภาพคุณภาพวัดจากอะไรวัดจากการที่เขามีการสนับสนุนในการซื้อสินค้า
ครับผม
แล้วดูจากการซื้อแล้วซื้อเพิ่มขึ้นและซื้อต่อเนื่องด้วย อย่างนี้เรียกว่าคุณภาพ
เอาไงวะแสนสามหมื่นคนเนี่ย active เนี่ยอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อ่าโดยที่ผ่านมานะเดือนหนึ่งเนี่ย active ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่า Industry Active อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่เป้าหมายของเราเนี่ยเราจะดันขึ้นไปที่
โอ้
Active สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าได้ Active สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่ามีเสน่ห์มากละหมายถึงว่าบางคนซื้อเดือนนี้แล้วก็ใช้ของที่ซื้อมาก่อนเว้นซื้อไปเดือนหนึ่งแต่ทุกๆเดือนร้อยคนจะมีซื้ออยู่
ครับผม
สิบห้า คน
อืม
อย่างนี้คือ Active สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
ซึ่งเวลาเราขับเคลื่อนยอดธุรกิจให้โตเนี่ย ในยอดธุรกิจของเราเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับผู้คน เกมของตัวเลขและเกมคุณภาพของตัวเลขจึงสำคัญ เราจึงใช้สมการที่เรียกว่า x y z โดย x แทนค่าเท่ากับจำนวนสมาชิกที่ต้องขยายฐานให้เติบโตขึ้นนะ
ครับผม
y แทนค่าด้วยเปอร์เซ็นต์ของคนที่ active ที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ว่าจาก สิบสอง ขึ้นเป็น สิบห้าเนี่ย แล้วก็ตัว Z ก็คือ order size ที่แต่ละคนซื้อ
ครับ
สนับสนุนแบรนด์
อืม
ถ้าเราดูแล x y z ให้ดีเนี่ยมันก็จะมียอดธุรกิจที่มั่นคงเติบโตแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ
เรามาอัปเดตในเรื่องใหม่ๆดีกว่าของ Success More ล่าสุดก็คือทำ leasing นะพี่ประสิทธิ์
ครับ
เออครับผม
เรามาคุยเรื่อง leasing ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อ ครับ โอ้ leasing ก็ออกข่าวไประยะหนึ่งแล้ว แต่เดือนนี้เดือนกันยายนเป็นเดือนที่เรียกว่าการเตรียมระบบ Back Office ทั้งหลายรวมถึงการ deal connection dealer ต่างๆ ที่เป็น Key Factor ในระบบนี้เนี่ยเป็นการดีลที่ลงตัวละนะครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่เรามีสมาชิกอยู่แสนกว่าคนนะครับแล้วแสนกว่าคนหลายคนที่ต้องการใช้รถยนต์เขาก็ต้องดิ้นรนหาที่แล้วก็ไป
ครับผม
leasing จากที่อื่น บางคนก็ถูกปฏิเสธมาเพราะว่าเขาไม่ใช่พนักงานประจำไง
อ่าครับผม
เขามีรายได้จากธุรกิจ แต่ว่าระบบการวิเคราะห์ ส่วนใหญ่จะเน้นที่ต้องมีแบบสลิปเงินเดือนนะมีรายรับ
อ่าใช่ครับผม
ใบรับรองเงินเดือน แต่พวกเขาไม่มีก็ถูกปฏิเสธมาเราก็มองเห็นโอกาส เอ้ยคนของเราเรารู้ประวัติเขาดีรู้รู้รายได้นะรู้วิถีชีวิตรู้พฤติกรรมดี
ใช่ครับผม
ถ้าเรามา service เขาเนี่ยน่าจะเพิ่ม ecosystem ของ Success More ด้วย
อืม
ทำให้คนคนหนึ่งแบบใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอ่ะพอ พอเราคิดถึงตรงนี้ก็เลยเริ่มต้นจัดให้ leasing ขึ้นมา
ครับผม
แต่หลังจากที่เราเริ่มจัดตั้งแล้วเนี่ยก็คิดใหญ่ขึ้นแล้วว่าเฮ้ย อย่าบริการเฉพาะคนภายในเลย คนภายนอกเราก็ต้องบริการเหมือนกัน ก็เลยจ้างเป็นมืออาชีพเข้ามาที่อยู่ในวงการนี้ประมาณ
ครับ
ยี่สิบ ปีเนี่ยมา set up บริษัท แล้วก็เริ่มขับเคลื่อนวางแผนกลยุทธ์
อ๋อ
โดยตั้งเป้าอีกไม่กี่เดือนจากนี้ก็สิ้นปีเนี่ย
ครับผม
ตั้งเป้าแบบ warm ร่างกายก่อน
อ่าอ่า
<laughs> ยอดการปล่อย ห้าสิบ ล้าน warm warm
ห้าสิบล้าน
โอ้
ก่อนนะ
อ๋อห้าสิบล้าน
แค่วอร์มนะ
<laughs> warm ก่อน
โอ้โห
<laughs> warm แล้วก็ปีหน้าเนี่ยปีหน้าก็ ห้าร้อย ล้านนี่มั่นใจละ แล้วปีถัดไปอีกปีหนึ่งก็ หนึ่งพัน ล้าน
โอ้โหมันมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนฮะที่แบบว่าอ่ะห้าสิบ
อืม
ห้าร้อยล้านพันล้านโอ้โหมันมันเวอร์ไปหรือเปล่า
ห้าร้อยแล้วก็พันล้านนะ อันนี้เราก็ตอนแรกผมก็คิดแบบที่คุณมาคิดนะไอ้ทีมบริหารมา
ครับผม
present ก็โดนซักแบบหลายรอบอะแล้วก็ทั้งซักทั้งปั่นนะเข้าเครื่องปั่นจนเขาก็ present แผนว่าอ๋อธุรกิจนี้มันเป็นไปได้ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่อำนวยความสะดวกทำให้คน มีปัจจัยที่ห้าที่จำเป็น แต่หัวใจก็คือ เวลาเราปล่อยเนี่ยอย่าเพลินกับการปล่อยอย่างเดียว
อ่าใช่ใช่
ต้องมีระบบการกรองที่คุมความเสี่ยงได้ด้วยอ่า
ใช่ใช่ใช่
นั่นนั่นก็แปลว่าพวกเขาเนี่ยมั่นใจในความเป็นมืออาชีพของเขาในวงการที่เขาแบบเรียกว่าชอนไชได้นะทุกๆขณะที่ตั้งเป้าชอนไชได้ว่างั้นเถอะ
เขาเป็นใครเหรอเอออยากรู้ background เอ้ย
อ่า
เขา
เขาจะทำฝันให้เราเป็นจริงได้ไหมเอางี้แล้วกัน
เขาอยู่ในวงการของ leasing แห่งหนึ่งก็แล้วกันอ่ายังไม่เปิดเผยชื่อกันอยู่ใน leasing แห่งหนึ่งแล้วก็ก็ทำแผนกลยุทธ์มาทุกอย่างเลยว่าอ๋อลูกค้าจะมาจากกลุ่มนี้นะมีกลุ่มหนึ่งก็มาจาก dealer ที่มี connection อีกกลุ่มหนึ่งก็มาจากแพลตฟอร์มเครื่องมือต่างๆอีกกลุ่มหนึ่งก็มาจากสมาชิกของเราแล้วก็นอกจากสมาชิกของเราที่พร้อมใช้แล้วเนี่ย ยังมีกลุ่ม sales force ของความเป็นสมาชิกเราด้วยนะ
อืม
นั่นคือไอ้แสนกว่าคนนี้เนี่ยมีสักประมาณหลายร้อยคนที่เขาก็มีเพื่อนที่อยากได้รถยนต์เหมือนกันอ่าแล้วพอเขาเป็นแนะนำเขาก็ได้คอมมิชชั่นกลายเป็นว่าได้มีคอมมิชชั่นในทางที่เพิ่มขึ้นอีกนี่นี่คือที่มาของความมั่นใจว่ามันตัวเลขที่ท้าทายแต่ก็มั่นใจว่าเป็นไปได้
แหม
นะครับ
นะเราได้เห็นว่าธุรกิจของ Success More ต้องบอกเลยว่านะมีทั้งสองส่วนนะเรียกว่าทั้งจากธุรกิจหลักนะแล้วก็ธุรกิจใหม่นะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะในส่วนของปีปีนี้เป็นจุดสตาร์ทเริ่มแรกนะห้าสิบล้านปีหน้า
ใช่ ใหม่ ใช่
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยพัน
ใช่ <laughs> แต่แต่มีเสน่ห์ที่มากกว่านั้นก็คือ
ครับ
ตั้งแต่นี้ไปเนี่ย Successmore จะมองความเป็นเราเนี่ยอยู่ above หรือ beyond คำว่าธุรกิจกับสินค้าละนั่นคือมองเหนือชั้นไปอีกระดับหนึ่งธุรกิจกับสินค้ายังต้องมีมาตรฐานที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคน่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับที่ดีแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นธุรกิจผู้คนนั้นต่อไปนี้เนี่ยตำแหน่งของ SCM ก็คือเราเป็นสถานีเติมพลังงานชีวิตให้กับผู้คน
โอ้ยรู้สึก
เฮ้ย ใครเหี่ยวเหี่ยวเจอปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาการงานเศรษฐกิจ แวะมาเติมพลังที่นี่ จะมี mindset มี skill set แล้วก็มีสังคมในการเติมพลัง พัฒนาความคิดและเพิ่มพลังชีวิตให้ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยจะตัดสินใจเพิ่มช่องทางมีรายได้ในชีวิตเพิ่มด้วย Success More หรือไม่ก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ แต่ว่าเรายินดีที่จะแบ่งปันคุณค่าในเรื่องนี้ให้กับผู้คนในสังคม ไม่ใช่พูดเฉพาะเรื่องคอนเซปต์อย่างเดียวนะ มันมีไอเดียที่คิดไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ เราเนี่ย จะเริ่มต้นจากการพัฒนานักเผยแพร่พลังงานชีวิต เพื่อให้เขาสามารถเป็นแกนนำไปอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านในตำบลต่างๆ เป็นตัวแทนของพลังงานของแบรนด์ โดยผมก็เรียกว่าทำเป็นตัวอย่างด้วยการเป็น content creator
โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดหลาย
นะ
ๆ คนดูใน TikTok เองใน Facebook เองนะโอ้โหคุณนพกิจนี่แบบออกเยอะมากในเรื่องของการเติมพลังให้กับชีวิตกับคน
ครับ เออ ออกเยอะ ใช่ ใช่ มี TikTok มีเพจชื่อเดียวกันคือ
เพจชื่ออะไรชื่ออะไร
ซี อี โอ นพกิจ
โอ้โห
สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะ ซี อี โอ แล้วก็
ครับ
N O P P A
อืม
K R I T
มันไม่คิดค่าโฆษณาเลยนะ
อ่าขอบคุณมาก
นะนั่นคือเรื่องราวของ Success More อยากให้ทางคุณนพกิจเองช่วยสรุปเลยว่าปีนี้เป้าจะแตกไหมและมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ Success More หน่อยครับ
อ๋อ เรียกว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาถ้าเป็นสนามบอลถือว่าสนามค่อนข้างขรุขระนะ Success More ก็ยังลงไปเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างที่เห็น และปีนี้ถือว่าสนามดีขึ้นละ เรานอกจากทำออนไลน์ได้เก่งขึ้น ออฟไลน์ที่เราเก่งอยู่แล้วก็กลับมาทำได้เหมือนเดิมอีก นั้นจึงมีสองพลัง twin action ที่เรามั่นใจว่า Success More จะมีโมเมนตัมที่เติบโตต่อเนื่องจนพิชิตเป้าหมาย โดยปีนี้ตั้งเป้าหมายบรรลุตัวเลขยอดขายนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เป็นเป้าที่เราตั้งไว้นะครับสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาหุ้นสักตัวหนึ่งที่มันลงแล้วมีความคุ้มค่าในการลงทุน ผมมั่นใจว่า Success More เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลือกที่ดีครับ
ครับผมนี่คือทางเลือกหรือ choice แรกนะที่ว่าเป็นทางเลือกของนักลงทุนถ้าเกิดว่าสนใจ Success More หรือว่าตลาดหุ้นเราก็เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สามารถจับ จังหวะเป็นเจ้าของได้นะครับนี่คือรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของเช็คหุ้นนะครับผม
ครับผม แล้วก็ HOONINSIDE ครับ
ครับผมเรียกว่าเราทั้งสามคนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี ครั้งหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ